นี้ถือว่าดีครับเพราะว่าได้มาตอบทุกคำที่เขาสงสัย
อืม
ครับผม
ครับผมแล้วทางดีไซน์มีการนัดหรือว่าจะต้องมีการเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
ไม่มีครับวันนี้เราให้ครบถ้วนแล้วครับผมก็รอดูว่าอาอาจจะมีการเรียกพยานมาเพิ่มครับ
อืม
คนอื่น
ผู้แทนคะรบกวนสอบถามนิดนึงค่ะเออเงินสองร้อยล้านที่เราให้ทางคุณน็อตยืมวันนี้เป็นเงินจำนวนก้อนเดียวเลยใช่ไหมคะ
แล้ว
คือไอ้เงินสองร้อยล้านนะครับเป็นของบริษัทครับผมแบ่งเป็นสองยอดร้อยห้าสิบล้านกับห้าสิบล้านที่เขามาพูดกันว่าเออ เออเขาเรียกว่าอะไรเงินทิปเงินหายเงินบางทีมันไม่หายครับตามหลักคือผมใช้บริษัทในการเข้าไปซื้อเช็ค เพื่อไปปล่อยทำทำทำสัญญาเงินกู้ให้กับกองสลากพลัสครับผมแต่ใช่แต่ทีเนี้ยพอเราจ่ายเป็นเช็คเนี่ยมันมันมันไม่เห็นที่มาของเงินว่ามาจากไหนซึ่งเงินมันไม่ได้หายไปไหนครับไปเป็นเช็ควันนี้เราก็เอาสำเนาเช็คมาชี้แจงครับ
อืมมันเลยทำ ปกติแล้วเวลาเราทำสัญญากู้ยืมเงินกับบรรดาธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะเราใช้เป็นวิธีการสั่งจ่ายผ่านเช็คใช่ไหมคะสั่งจ่ายเช็ค
ใช่ครับผมเป็นเช็คครับ
ทำให้ทาง ดี เอส ไอ ไม่เห็นเส้นทางเงินระหว่าง
ใช่ครับเขาเลยไม่เห็นเส้นขาเข้าของของธุรกิจเขาครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้
อยากอยากจะได้เงินกู้ครับผม
เขาพูดเลยไหมคะว่าเขาจะนำเงินที่กู้ยืมที่แทนไทยค่ะไปทำธุรกิจธุรกิจเอ่อสลากกินแบ่งออนไลน์
ใช่ครับเขาแจ้งครับ
อ๋อแปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเงินสองร้อยล้านที่เราจะให้เขากู้ยืมค่ะจะไปทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้
ใช่ครับรู้ครับ
แล้วตอนนี้ได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับคุณนอตบ้างไหมครับ
ก็ตั้งแต่เขาโดนแจ้งข้อกล่าวหาก็มีห่างๆกันครับไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ แต่มีคุยกันบ้างครับผมถามอัปเดตกัน
อาจจะมีกระแสข่าวว่าคุณน็อตอาจจะโดนอายัดเงินส่วนนี้ก็คือทำให้รีบรีบเบิกมาปล่อยตัวนี้ มี
ก็คือในช่วงที่มีกระแสข่าวแรงๆครับผมพยายามบอกยกเลิกสัญญาไปนานแล้วจนก็ได้วันก็ได้ได้มีวันที่เขาตกลงที่จะคืนเงินกัน เขาก็โอนคืนผมตามปกติครับผม
ที่เราจะยกเลิกสัญญากู้ยืมเงินเป็นเพราะว่าช่วงนั้นมีข่าวลบกับทางคุณน็อตแล้วก็ธุรกิจ
ใช่ครับข่าวก็ตามตามที่กระแสข่าวเห็นกันนะครับเพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆเลยไอ้ฝั่งนายทุนก็ รู้สึกแบบว่าเขาจะไปต่อได้ไหมจะทำธุรกิจต่อได้ไหมครับเราก็ต้องปกป้องเงินของเขาด้วยใช่ครับ
ตอนนั้นเรามองเห็นการเติบโตทางธุรกิจของเขายังไงคะถึงตัดสินใจให้เขากู้ยืมเงินสองร้อยล้าน
ก็จากที่ทุกคนเห็นครับผมธุรกิจเขาก้าวกระโดดมากแล้วลงโฆษณาทั่วบ้านเมืองยิ่งเป็นสิ่งที่ผมมั่นใจว่าธุรกิจเขาจะไปต่ออีกได้ได้อีกไกลพร้อมที่ตอนนั้นก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับครับผม
ทำไมเราถึงให้เขากู้ยืมสองร้อยก่อนเอ้ยร้อยห้าสิบล้านก่อนแล้วค่อยเป็นห้าสิบล้านทำไมถึงไม่ให้กู้ทีเดียวอ่ะ
มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
ครับคือการการกู้ยืมมันเป็นการตกลงกันนะครับตอนนั้นของประสงค์เงินจำนวนนี้และหลังจากนั้นก็ขอเพิ่มมาเราก็เลยมีการกู้ยืมเงินกันเป็นสองงวดนะครับเป็นเรื่องปกติ
คือคุณน็อตขอขอกู้ยืมเพิ่มห้าสิบล้านจากที่เคยกู้ร้อยห้าสิบล้าน
ในในในการยืมเงิน ครับครับ
ใช่ครับ
เขาให้เหตุผลไหมคะ
ก็เลยแยกกันเลย
ไม่ไม่คืออย่างนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าการการให้กู้ยืมเงินเนี่ยเป็นความประสงค์ของคุณโน้ตนะครับที่เขาเป็นคนขอมานะครับ แล้วก็เราก็มีเงื่อนไขตกลงกันไว้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเงินตัวนี้นี่เอาไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกฎหมายอะไรต่างๆหรือว่าหรือว่าทำในทางที่เสื่อมเสีย ก็ถือว่าผิดสัญญานะครับเราก็เลยบอกเลิกสัญญาครับครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับไม่มีมีอะไรเพิ่มไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวถามท่านคำถามนึงครับคุณแทนไทตอนนี้ยังยืนยันในการเดินหน้าฟ้องร้องสื่ออาวุโสท่านนั้นอยู่หรือเปล่าครับเห็นว่ามีผู้ใหญ่หลายคนพยายามเจรจาให้มีการถอนฟ้องหรือว่ายกเลิกการฟ้องนะ
ครับก็เดี๋ยวติดตามดูเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีอะไรเพิ่มเติม